ตอนนี้มันแห้งแล้วนี่
เราราดข้างนอกเสร็จปั๊บแล้วเราก็ค่อยไป ราดมันก็ไหลข้างในเลย ถ้าล้างทุกวันทุกวันมันก็ออกนะ ถ้าเราท่องเทน้ำยาแล้วเราไม่ล้างออกมันจะ ยาแมวก็จะใช้ยาแมวหมาเรา ระวังมันเข้าตาด้วยนะ
อืม
ต้องมีแว่นให้ใส่แว่น เนี่ย เราปล่อยไว้นานมันกัดกระเบื้องไม่รู้เปล่า งูเป็นงูเลย ปล่อยทั้งวันเลยเนี่ย น้ำยาเรากวาดตั้งนานมันโดนปูนมันยังกัดเลยนะ ช่วงผมว่ามันกัดกระเบื้องเอาไปแล้ว มันแรงจริง นะมันโดนปูนมันยังกัดเลย เขาก็คงเทแค่ไม่กี่ห้องมั้ง
นะ
สองห้องหรือเปล่าเขาเท
เทนี่บอก
ช่างเมื่อเช้าเนี่ย
เทน้ำยาบอก เขาเทเฉพาะตรงนี้เอง เขายังไม่ได้ไปตามห้องเลยป่ะ
ห้องตรงห้องทำแล้วมันป้ากวาดออกมาห้องสองห้องแรก
อืมเพราะว่าเขาลองดู เขาเลยเทลองดู
สามห้องแรกเขาใส่น้ำยา
อืม
ที่เขาใส่แล้วต้องราดน้ำที
คัดบ่สิคัดบ่แอน
อืม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอานี่ก่อน เรายังไม่ไปซื้อถุงมือเลย
อืม
ว่าไปเปิดน้ำให้หน่อยเดี๋ยวค่อยฉีดน้ำไล่ก่อน
เปิดน้ำบอกเออเดี๋ยวไปเปิด
พี่ไอ้ขัดนะก็จะไล่ก่อนนี่
เดี๋ยวไปเปิดเถอะ
จ้ะ อืมมันออกอยู่ มันออกอยู่เพราะว่าตรงนี้เขาไม่ได้จับเลย
ไม่ห่วงช่างที่เขาเทน้ำยาไว้ไงคน
อืม
นี่ไง
แจ๋วแจ๋วเยี่ยม น้ำยาใช้ได้ แรง
เปิดน้ำมา
เปิดน้ำมา ใส่
จะต้องขัดเป็นแถวไปถ้าเราไม่รู้แถวปั๊บมันจะไอ้นั่น เดี๋ยวค่อยแกมานี่ก่อน
เอา
จะขัดให้เดี๋ยวค่อยไล่ไอ้ห้องแรกก่อนเพราะว่า
เอาป้า เออ
สามห้องนี้เขาใส่น้ำยาไว้ ระวังล้างมือหมา สามห้องนี้เขาใส่น้ำยาไว้ เดี๋ยวค่อยขัดไปลำดับ หมอว่ายาแมวออกก่อนไม่อะไร เอาที่กวาดน้ำเราล่ะข้างนอกนี่บอก
ที่กวาดน้ำอยู่ที่ เออเอาเดี๋ยวออกยังไอ้ ป้าดา เอาที่รีดน้ำมาแน่ อยู่ตรงไอ้ร้านคอยนี่อันนึง
ล้างน้ำยา
โอ้ยออกอยู่ ออกอยู่
เราขัดทุกวันเดี๋ยวก็หมด
สวยสวยงาม ออก
ขัดทุกวันเดี๋ยวมันก็หมด
เออขาวแล้ว
ขัดลงข้างในคุณยายขัดลงท่อไปเลย
เริ่มขาวแล้ว บอก
สามห้องแรกช่างเขาจะใส่น้ำยาไง เขาก็เลยให้เรารู้ว่า สามห้องแรกไปล้างกันหรือยังถ้าเราไม่ล้างอ่ะมันจะปะยาแมว
อันนี้ เออ
อันด้ามมันตัวนี้ได้ใส่ ตัวน้อยมันตัวนี้ ด้ามมันนะ
ด้าม แต่ที่ว่าสดามันอ่ะด้ามมันก็ซื้อมาต่างหากอยู่นะสี่สามอัน ก็ซื้อแยกมา
ไป
เอาด้ามแปรงมาพร้อมเด้อ
อีกด้ามหนึ่ง
มาดาด้ามแปรง ด้ามแปรงอยู่ไหนนะ
นี่แบบกวาด
มันไม่ได้แต่อันนี้น่ะนะไม่ได้
อันนี้ด้ามแปรงมันเป็นแบบกวาดได้นั่นน่ะ
บอก
ก็ล้างมือนะยาชี
ฮะ อันนี้คือบอก
ล้างมือกับน้ำมือให้ยามันแห้งให้มันเข้าตา
บอกมันต้องมันก็ก้มไม่ได้เลยตัวนี้มัน
เดี๋ยว ก้มมันจะก้มหรอต้องล้างยาว
อืม มันสั้นไปนี้มันก็ไม่ได้เลย
ๆถ้าขัดเมื่อเช้าไม่มีใครมาล้างออกใช่ไหม
ยัง
ถ้าขัดขึ้นมาหน่อยมันก็ออกอยู่ เอามารีดน้ำ
ป้าปุ้มให้
แล้วก็ขัด
ทีละห้องทีละห้องแล้วก็ดูมันแห้ง แต่นี่ก็คือออกเยอะอยู่แต่ว่าพรุ่งนี้มันก็เริ่มดีเนาะ เออ แต่ตัวนี้มันไม่ออกมันเลยได้
มันก็อยากคัดเนาะ
มันไม่ได้ขัดมันก็ไม่ออกมันก็ต้องถูซ้ำๆอยู่ทีละแผ่นทีละล็อกไป ก็จังละออก
พรุ่งนี้ค่อยมาเริ่มขัดกันเพราะว่าช่างเขาก็ ตอนเช้าก็มาวางน้ำยาไว้มันแห้งไง เดี๋ยวค่อยไปซื้อแมสแล้วก็ถุงมือมา
ยังไม่ได้ใส่
มาแล้วมาแล้ว
ขัดเอากัน
วันนี้ก็น่าจะไม่ได้โรยน้ำยา
น้ำมันกำลังออกเลย
ปล่อยน้ำให้แห้งนะเราต้องปล่อยน้ำให้แห้ง ตรงนี้ก็เป็นห้องใครห้องมันธรรมชาติไม่ขัดเลยห้องคิดเลยเหรอ
ขีดเลย ขีดเลยขีดเลย
ก็มาล้างทั้งวันเช้า ไม่กัดยังไงก็กัดปูนจะเหลือเหรอปูนที่ปูนยังไง
อืม
รีดน้ำออก
อืม ขีดน้ำออกบางห้องยังไม่ได้ใส่น้ำยาเลย ย่าบางห้องยังไม่ได้ใส่น้ำยานะ
ยางบอก
ยัง
ปล่อยน้ำบอกให้แห้งก่อนแล้วก็ทีนี้มาทีละจุดทีละแผ่นแล้วก็จะเห็นชัด
เออ แต่ว่าหยอดไปทีนี้อย่างเงี้ย
ขัดทีละแผ่น
ขัดทีละแถว
เลยลูก
ห้องนี้ก็ยังไม่ได้ใส่ยา
พอจะแห้งแห้งซื้อของ
ยังไม่ได้ใส่น้ำยา
อืม แล้วก็
ไม่น้ำมันโรยตรงนี้เหรอลูก
แห้งก่อน
เอา มันแห้งเหรอ
ว่าที่ตัวห้องนะที่ห้องน้ำ
มันดีเหรอ
ยังไม่ได้ใส่ ใครมีถุงมือเปิดฝาให้ไหม
ไปได้ เปิดฝา
เปิดจุกมันนะ
ต้องใช้มีดนะ
ตรงนี้นี่
ต้องใช้มีดนะ
เปิดจุก เพราะว่าตรงนั้นยังไม่ได้หยอดเลย
โอ้ของยากแท้ๆเลย
เนาะมันต้องใช้มีดเหรอ
เนาะมันไม่ออกหรอกหมามือเลย
ไม่มีออกแล้ว
ใช่แล้วใช้ความเป็นจริงไอ้
ต้องขัดไปทีละแผ่นไปขัดทีละแถวมันเห็น ขัดทีละแผ่นให้ปูนมันออกถึงจะเห็น
นี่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 ย่านี่
มาล้างมือนะ
นะ
ต้องใส่แมสใส่แว่นตาให้ดี
อืม อืม อันนี้ต้องขัดย่านี่จะใช้แปรงนี้ย่าต้องใช้แปรงนี้
แปรงนี่บ่
นี่นี่นี่อันนั้นรีดน้ำเฉยๆ
แผ่นน้ำยาไม่ออกหรอก
นั่นแหละเห็นไหมเริ่มออกได้เห็นไหมนะ
เออนี่
แล้ว
ต้องหยดน้ำยาใส่มัน
แปรงลวดนะพี่ระวัง
อันนี้แผนก
ก่อน
มือ
หยดฮะ
ไม่ค่อยออกนะ
แผนกหยด
อืม
แล้วต้องไปทีละแผ่นแล้วก็หยดน้ำยามันลงถึงจะจับ
เออ
ต้องขัดไปทีละอันไม่ออกหรอก
นี่ไงหยอดไปทีละแผ่น ยาชีขัด ยาแป๊บหนึ่งอีกนิดนึง
เวลาต้องไม่ต้องไปขัดตรงร่องยาแนวมันมากให้ขัดตรงแผ่นกระเบื้องอ่ะ
จ้า
เพราะยังยานปูนยาแนวมันออกอยู่แต่ให้ไปขัดตรงร่องยาแนวมันจะเหลืออย่าง
อ่ะ
ต้องดูว่าแผ่นนั้นน่ะมีปูนหรือเปล่าต้องคอยดู
นี่นี่นี่มันต้องเอาแซะแซะมาแซะด้วย
เออ ถ้ามีแล้วก็น้ำยามันหยดใส่ปั๊บสักพักหนึ่งมันจะจับ
มีไหมมีไหมบอกเด้อ
นี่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 
ถ้ามีก็จะหยดอ่ะเดี๋ยวหยดให้ไม่มี
นี่ อืม
อย่าไปหยดตรงนั้น
อ่ะ
อ๋อ
เยอะไปอย่าไปขัดตรงร่องยาแนวมากนะ ให้ดูตรงมีปูนจริงๆน่ะ
นี่พี่แอน
ปูนมันคราบ
มองตาสอง
เออให้เขาขัดตรงนั้นก่อน เออ
แต่เราต้องหาแปรงลวดสีขาวมาด้วย
ถ้ารู้ว่าขัด
นี่ตรงนี้ก็เยอะ
น่ะออก
ตรงไหน
แอน
แล้วนี่
แล้วมันจะได้ไม่ขัด
แอนนี่
ออกแล้ว
เยอะ
นี่ก็เยอะเลยนี่
เออเออมา
นี่ เออ
ไหนลองดิ
มา
ตรงนี้ก็เยอะนี่มันตรงกลางเลยเออ
เยอะไปป้าดาหยดเดียวนั่นน่ะมันทั่วทั้งแผ่นเลยนะ
เออเจ้าอย่าให้คอยหยดเยอะนะ
จะไปนั่งดมไม่ได้นะ แล้วตรงร่องยาแนวอย่าไปขัดมันมากนะ
น่าออกแล้วนั่นออกแล้วนั่น
ต้องเอาอะไรมาแตะนะ
เออออกแล้ว
แมนบอกปูนมัน
จ้ะ
ขัดตรงแผ่นกระเบื้องอะร่องยาแนวไม่จำเป็นก็ไม่ต้องไปขัดมัน เพราะมันจะออก
มันสามารถไปได้ทั่ว
พวกเจ้ามองดูว่ามีก้อนปูนตรงไหนก็เทตรงนั้น
จุดหนึ่งมันได้ทั่วเลยอะ
ถึงจะขัดแล้วมันออกพวกเจ้าไม่ใส่แมส
แล้วเก็บไว้ที่เรื่องแชะๆนั่นน่ะ
พวกเจ้าไม่ใส่แมสกันเดี๋ยว FC ก็ว่าอีก
แตะ นู่นไงก็อยู่กับข่อยนั่นแหละ
โอ้ยน้ำเฮามัน
ก็อยู่ตรงนั้นแหละ
เนี่ยไปปิดกับน้ำ
เออนั่นน่ะอยู่ข้างๆเนี่ย
ไปปิดน้ำเนี่ย
สีแดงๆอ่ะ
แชะดีกว่า
ไปลุงกันไหม
เออไปปิดน้ำเออน้ำนะปิดไว้
นี่น้ำบอก เอาคนเดียว
น้ำได้แล้ว
สักก้อน
ไปลุงไปตัด
เดี๋ยวเราจะได้มา
เอา
ปิดไว้สักก้อนแล้วเฮาเนี่ยอันนั้น
เราจะได้มาเนี่ยข้างๆเนี่ย
สปอนเซอร์เข้า
เยอะแยะ
เอาตรงนี้ไหมยะ
อันนี้มันปูน
อันนี้ยังไม่ได้ใส่นะเนี่ย
มา
เออยังไม่ได้ใส่เลยเดี๋ยวเอางาน เพราะว่าช่างก็ใส่แค่ไม่กี่ห้องเอง
อืม
ป้าแกมาล้างออกไอ้ที่ขัดเมื่อเช้า
ไปปิดน้ำเนี่ยไปปิดน้ำเนี่ยน้ำมันไหลทิมนะ
เยอะเลย อ่ะ หลายครัวเลยห้องนั้น เดี๋ยวค่อยจะไปราดไว้ก่อน นี่น้ำ
อ่ะนึกว่าไปด่านะไปที่น้ำ
โอ้
ต้องป้าไว้ห้าหรือว่า5 นาทีใช่ไหมแอน
เออขัดแล้วก็ไว้งั้นก่อน
5 นาทีก่อน เดี๋ยวรอให้5 นาทีก่อนนะคะท่านผู้ชม อีกสักครู่เราจะมาขัดอีกแล้วก็มาล้าง
มันเปิดไม่ได้มันแน่น
แล้วมันต้องเอามีดมันเจาะ
มันแน่นมันแน่น
มันต้องเอาตะปูเจาะต้องเป็นหูอันคือเดี๋ยว
เนาะ
ตะปูเจาะนี่
มันแน่น เปิดไม่ได้ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะคะขอบคุณที่ท่าน